อะไรที่ move คุณไปได้สุดๆ
สุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยจะเอาอยู่ สุดๆไปเลยใครไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้สุดๆ
บนเส้นทางที่ไปยังมีอะไรให้สุดได้อีกเยอะ All New Yaris Cross Move ชีวิตไปให้สุดๆ
All New Yaris Cross Move ชีวิตไปให้สุดๆ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเด็กหญิงอมพรค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงอรวรรณพลายชื่น
ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่
ตั้งวงเล่าเมาเรื่องรถ
เมาเรื่องร ถ
ดึง แล้ววันนี้สองคนนะคะ พี่แอมแคสเปอร์ค่ะ
สวัสดีโพ
เฮ้ยสวัสดีพาว
อย่างนี้เลยนะ
เป็นไงเดี๋ยววังลื่นนะ
ร้อนมากเอาเลยจริง
ลื่นนี่อายลูกเลยนะลูกนั่งรออยู่นะ
ๆ น้องชาย
อ่ะ OK โทษที
ลูกเลิกอะไรหยาบคาย
เออแล้ววันนี้สองคนนะคะมาในธีมฝนพรำ
ใช่ค่ะ
ใช่
เจ้าสาวที่กลัวฝน
พี่อายุเท่าไหร่เขารู้นะ
เพลงนี้ก็บ่งบอกใช่ไหม ยี่สิบต้นๆนะ
อ่าอ่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ตั้งวงเล่าเมาเรื่องรถนะคะ
ค่ะแล้ว
วันนี้มาในธีมฤดูฝน
ใช่แล้วแล้ววันนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าเชียงใหม่สำนักงานใหญ่มหิดลค่ะ
อืม เย
นี่ดูรถวิ่งผ่านไปผ่านมาด้วย
้ ใช่ เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยดูบรรยากาศจริงๆว่าเนี่ย
อ่า
ฝนตก รถเยอะ และที่สำคัญเมื่อเช้าจะบอกว่าขับมอเตอร์ไซค์มา
ใช่ ค่ะน้องขับมอเตอร์ไซค์
เป็นไงล่ะ ปลอดภัยไหม
ฉ่ำเลยทีเดียว
<laughs>
ไม่ฉ่ำธรรมดาทั้งตัวเลยค่ะ
ฉ่ำมากเลยเนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่เราต้องแบบว่าชวนคุณน่ะมาที่โตโยต้ามาดูรถกันได้แล้ว
เออ มาดูรถ อ่า
เพราะฤดูฝนแบบนี้มันต้องรถยนต์เท่านั้น
เขา ใช่แล้วมันก็ต้องมีรถออกใหม่ที่เราจะนำเสนอวันนี้ด้วย
โพชอบมากเลย
ซึ่ง พี่แอมชอบมากรุ่นนี้เออ่เอาละมาเข้าสู่เรื่องกันเลยค่ะพี่แอมค่ะ
<laughs> โพชอบใช จ้ะ
วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนนะคะติดตามชมไลฟ์ของเราไปจนจบไลฟ์เลยนะ
ใช่ อ่าแน่นอนว่าถ้าดูจนจบไลฟ์เนี่ยคุณจะได้รับข้อมูลใหม่ๆวันนี้
ใช
กับ่รถคันใหม่คันสวยๆที่อยากจะแนะนำจ้ะอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอาละ
ทักทายกันก่อนไหมคุณคุณได้หยิบโทรศัพท์มาด้วยไหม
อุ๊ย ฉันหยิบมาค่ะ
หรอโทรศัพท์ดิฉันเปียกน้ำไปเรียบร้อยแล้วค่ะเช้าตากฝน
อ๋อ เอามอไซค์มาเหมือนกัน
ก็เหมือนกันมา
อ่ะ
เอฟ ซีของเรา
สวัสดี สวัสดีคุณชุติมาด้วยนะคะมาอีกแล
ติดตามกันจนจบไลฟ์เลยนะคะ
้ว ใช่วันนี้
อ่าสวัสดีคุณจินวัฒน์นี่ก็
อ่า
เอฟ ซี ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่สวัสดีคุณสุนันทาด้วยนะคะแล้วก็คุณณัฐฤทัยสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะไม่ว่าจะเป็นวันไหนที่เราไลฟ์กันก็จะมี
เออ ค่ะ
เอฟ ซี แบบนี้แหละมาคอยให้กำลังใจน่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อ่า
อืม
แล้ววันนี้นะคะเราจะมีเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกัน
อ่า
นำเสนอพี่หน่อยสิร้อนละสิ
น้องขยับนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดมันติดหน้าเธอทำไมกลมขนาดนี้อ่ะ
ก็เหมือนกันแหละ
เอาเหรอ
เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแหละ เพราะว่าเราต้องใส่อย่างนี้แหละมันเลยจะกลมนิดนึง
เนาะ OK อ่ะแนะนำกันนิดนึง
อ่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆมาบอกกับรถใหม่นะคะกับ
จ้ะ
All New Yaris Cross
เดี๋ยวนะยาริส
ใช่
แล้วก็มีครอสอีก
เขาเอามา battle รวมตัวกัน
แซ่บอ่ะ
มันเป็นยังไงล่ะ
มันยังไงอะเล่ามา
อ่ะเดี๋ยวจะบอกเลยนะคะวันนี้นะคะเราขอแนะนำรถยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่
อืม
ล่าสุดเลยพี่แอมภายใต้ซีรีส์ของ
ค่ะ
Yaris ยนตกรรมที่ผสานกับความเป็นเลิศของรถยนต์
เลิศแล้วเลิศอีก
คือพูดมาแล้วมันดูยิ่งใหญ่มากอ่ะเพราะว่าเขาสอดคล้องนะคะกับสภาพชีวิตของคนในเมืองเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย
อ่า ใช่
อ่า
คือจะแบบว่าลุยน้ำก็ไม่กลัวแล้วอ่ะตอนเนี้ยเออ
ใช่ในเมืองนี่ขับสบายเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ที่สำคัญควบคู่ไปกับความมุ่งเน้นและก็ความเอาใจใส่ทางด้านสภาพแวดล้อมด้วย
อ่า
อ่านั่นก็คือ All New Yaris Cross นั่นเองเพราะว่ารถคันนี้นะคะเป็นรถ
ค่ะ
เอส ยู วี นะคะไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุด
อืม
ที่จะตอบความเขาเรียกอะไรสอบตอบสนองความต้องการที่จะเติบโตอย่างรวดเร็วของรถเนี่ย ให้กับวัยรุ่นแล้วก็คนที่จะใช้ภายในเมืองด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะตอนนี้เนี่ยในเมืองของเราสภาพถนนเอ่ยหรือว่าการใช้งานเอ่ยรถเล็กๆ
ค่ะ
มันก็สะดวก
อืม ใช่
แต่พอรถเล็กแล้วพื้นที่ใช้สอยอะไรต่างๆ ที่อยู่ด้านหลังหรือว่าการขับขี่มันก็ต้องสะดวกตามไปด้วยเขาก็เลยมีตัวนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์
ใช่ ใช่แล้วอืม
อ่า นั่นแหละ OK ต่อไปพี่จะมาถึงสาระของพี่บ้างแล้วนะ
จัดไปเลยค่ะพี่
อ่ะ Yaris Cross คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเราจะมาสร้างกระแสนะคะ แล้วก็ยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับรถ เอส ยู วี ขนาดย่อมๆอ่ะ น่ารักนะอตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่แบบพี่แอมนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
<laughs> มีความหลากหลายด้วย
<laughs> อย่างพวกเรา
อย่างพวกเรา
ค่ะ
กับรถของเราเนี่ยสามารถตอบสนองการใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ กับ Yaris Cross ค่ะ ขนาดตัวรถที่ใหญ่ขึ้นมา
อืม
ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็สเปคเนี่ยครบครันด้วยกับราคาที่คุ้มค่าให้คุณได้เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญเขาโดดเด่นมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าดีไซน์ภายในแล้วก็ดีไซน์ภายนอกเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สมรรถนะการขับขี่ที่คล่องตัวที่สำคัญยุคนี้น้ำมันแพง
อืม
คุณไม่ต้องแบบว่าติดกงติดแก๊สอะไรแล้วนะคุณสามารถขับคันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ให้การประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะกับระบบ Toyota Hybrid ตัวนี้แหละที่คุณบอกเมื่อกี้ว่าเขาตอบสนองเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อืม ไฮบริดอืม
เพราะว่ามีตัวไฮบริดด้วยเออ
ค่ะ อืม
ประหยัดกันเข้าไปอีกนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ All Speed นะคะ ให้ความมั่นใจในการขับขี่ รวมไปถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครันภายในรถของคุณด้วย
ใช
พร้อมกับม่อบความสะดวกสบายตลอดการเดินทางค่ะเห็นเล็กๆแบบนี้ข้างในไม่เล็กนะจ๊ะ
อืม
เขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ
อืม ใช
เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบความโดดเด่นและไม่ซ้ำใครค่ะ
่ มันสุดยอดมากๆจริงๆนะ
ปรบมือให้เขาหนึ่งกลุ่มค่ะ
หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มอืม
ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวจะจับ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  <laughs> ร้อน
<laughs> เฮ้ยแต่แต่แต่มาดีจริงๆที่เราเข้าไปสำรวจแต่ว่าวันเนี้ยเราสองคนจะไม่ได้ดูกันแค่นี้
อ่า จ้ะ อ่า
เพราะเราจะต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูรถด้วยว่ามันเป็นยังไง
แน่นอนแน่นอน
อ่า
วันนี้พี่มาทำงานนี่นะ พี่จะบอกว่าใจหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
พี่ก็อยากจะมาเจอเขา
อืม
อันนี้พี่จริงจังนะ คนนี้พี่จริงจังนะ
อืม อันนี้พี่ชอบจริงๆใช่ไหม
ชอบจริง ๆ เห็นครั้งแรกก็ชอบแล้วว่า
ปรึกษาครอบครัวเลย
ปรึกษากับครอบครัวแต่ครอบครัวไม่ปรึกษาด้วย
<laughs>
ก็เลยตัดสินใจว่า
ค่ะ
ฉันอยากได้จริงๆอ่าคันนี้นะอ่ะพร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปดูหรือยัง
อืม อืม ไปดูไหมเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ภาพเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพให้ดู
ไปไหม ได้เลย
อ่าเพราะว่าคนที่อยากมาลองจริงๆอ่ะก็ต้องเข้ามาที่นี่โตโยต้าเจ็ดสาขาของเราเลย
ใช่แล้วใช่ คุณจะชอบขนาดไหนนะ แต่คุณต้องได้ลองสัมผัสต้องได้ลองขับ
ค่ะ
เหมือนเราแบบว่าคบแฟนอะสวยนะแต่ต้องลองสัมผัสนิสัยใจคอเขาก่อน
ใช่แล้ว อืม ใช่ ลองขับดู
เออใช่แล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง
ลองนั่งดู เอาละค่ะงั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าว่ารถโตโยต้า อ่ะพี่แอมค่ะเราเข้ามาดูข้างในกันค่ะกับ All New Yaris Cross นั่นเองนะคะพี่แอมไปดูที่อุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
จ้ะ อ่า ไปกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่อ่า
อันดับแรกนะคะพี่แอมไฟหน้า โอ้
และไฟท้าย Full แอล อี ดี
อย่างเลิศโอ
สุดยอด อ้
บอกเลยว่าเลิศมากเนี่ยสวย
ืม และอันต่อไปนะคะพี่แอม ไฟ Daytime Running Light
Daytime Running Light นี่คือมันเป็นอีกหนึ่งชุดอุปกรณ์ความปลอดภัยอย่างนี้ใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่ ใช่
คือสามารถเห็นว่ารถลงมาได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน
ไฟมันจะวิ่งสวยๆอ่ะ
เออ OK อยู่นะเลิศเลิศ
เออนั่นแหละและอีกอย่างหนึ่งของความปลอดภัยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือไฟตัดหมอกข้างหน้าเนี่ยเป็น
อืม
แอล อี ดี
มันเหมาะมากสำหรับเมืองเหนืออย่างเรา
ใช่แล้วนะคะ
ใช่ไหมหมอกลงบางๆจางๆเปิดเลยค่ะ
อืม <laughs> เอาละค่ะ แล้วก็ระบบควบคุมการเปิดและปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับ
อืม
Follow Me Home ด้วย
เลิศอัตโนมัติเลยบางทีลืมเปิดเคยไหมไปแวะซื้อน้ำเต้าหู้ลืมเปิดไฟ
อืม ใช่เพราะว่าทำไมมันมืดจัง
<laughs> ขับถึงบ้านปุ๊บ <laughs> ทำไมชาวบ้านมองกันแปลกๆเออ
ใช่แล้วค่ะ แล้วล้อของเขานะคะพี่แอมเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว
อันนี้เหลือเชื่อมาก
ใหญ่
เป็นรถขนาดย่อมๆที่ล้อโดนอะ
คือเอาจริงนะมันย่อมทุกอย่างอะราคาย่อม
อืม
และอันสุดท้ายนะคะพี่แอมสำหรับอุปกรณ์นะคะภายในเนี่ยสีดำ
อ่า ค่ะ
พร้อมกับเบาะหนัง พี ยู และ พี วี ซี ด้วย
รักษาความสะอาดง่ายดูแลง่ายด้วยนะคะอุ้ยเลิศอย่างเลิศเลยอ่ะทีนี้พี่จะพาทุกคนนะคะมาดูด้านอุปกรณ์อำนวยความสะดวกกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
รับรองว่าขึ้นคันนี้เราปุ๊บทุกอย่างเนี่ยเหมือนเสกได้อ่า
อ่ะจัดมาค่ะ
อันแรกเริ่มต้นกันเลยค่ะนี่ตรงนี้เลย Push Start and Smart Entry
อือหือ
กดค่ะ
มันเป็นไง
กดค่ะทรึง
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
หมายถึงเราอะขึ้นเลย
เรา
อ่า
<laughs> ลุกขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วมาดูตรงนี้ใครที่ชอบความใหญ่เต็มตาเต็มใจแน่นอนกับหน้าจอสัมผัสขนาดสิบนิ้วค่ะเราเคยเห็นกันเจ็ดนิ้วเก้านิ้ว
ว้าว ใช่
เจ้านี้สิบนิ้วเลยค่ะ
จุกๆไปเลย
เออจุกๆไปเลยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปในเมื่อหน้าจอใหญ่ขนาดนี้แล้วเรื่องของเครื่องเสียงเราอย่าได้พลาดลำโพงค่ะมาดูลำโพงตรงนี้
มีกี่ตำแหน่ง
หกตำแหน่ง
โอ้โห
ซ้ายขวาหน้าหลังเฉียงซ้ายเฉียงขวามีหมดนะหกตำแหน่ง
อืม ก็คือกระหึ่มเลยอ่ะ
แน่นอนจ้ะ
อ่ะ
และที่สำคัญปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วจ้ะซีดงซีดีเรามาเชื่อมต่อระบบ
ค่ะ
Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เลยที่สำคัญไร้สายด้วยค่ะ
ว้าว เฮ้ย ครบจริงๆ
ครบไหม
ครบครบ
เนี่ยพูดจนเหนื่อยแล้วนะยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดอีก
อ่าต่อไปมาดูจอค่ะจอแบบ เอ็ม ไอ ดี แบบดิจิตอลขนาดเจ็ดนิ้วเอ
โอ้โห
อเป็นไงล่ะใหญ่ดีไหม
สุดยอด สุดยอด
มาดูความปลอดภัยเรื่องของเบรกกันบ้างเบรกมือของเราค่ะเป็นเบรกมือไฟฟ้า อี พี บี พร้อมระบบหน่วงเบรกแบบอัตโนมัติ
อืม ก็คือไม่ได้จื้อเข้าไปทีเดียวหน้าทิ่มไม่มี
อ่าใช่ไม่มีไม่มี
อ่า ไม่มี
ต่อไปค่ะระบบปรับอากาศตอนนี้ฝุ่นควัน
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า คือมันทุกปีแหละเราเลี่ยงไม่ได้แล้วทีนี้ไม่ต้องไปซื้อเครื่องแบบฟอกอากาศอะไรไว้ในรถละจ้ะเพราะเขามีระบบกรองฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เรียบร้อย
โอ้โห ครบจริงๆหมดหรือยังถามเนี่ยหมด
ซื้อวันนี้ ยัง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 มีอีกนะ
โอ้โห
อืมซื้อวันนี้กรองฝุ่นได้เลย
อืม
เอออ่
อ่
แล้วทีนี้หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วคนนั่งอ่ะแคร์ฉันบ้างสินะแคร์แน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีช่องปรับอากาศตอนหลังให้คุณได้นั่งแบบเย็นๆสบายๆกันด้วยจ้า
อืม เฮ้ยพี่
น่ะเยอะไหมอ่ะคุ้มไหมอ่ะ
อ่ะ พี่พี่ว่าสิ่งที่พี่พูดมาอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะมีมากเท่านี้แล้วนะ
อ่ะ อืม
มาดูราคากัน
ให้พี่ทายเลยไหม
อ่ะ
แปดแสนอัพ
ฟังน้องนะ
อ่ะ
รุ่นเริ่มต้นนะคะพี่แอมกับ Yaris Cross มีทั้งหมดสามรุ่นย่อยให้เลือก
จ้ะ อ่ะ
รุ่นแรกนะคะ เอช อี วี Smart ราคาอยู่ที่เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ที่
บาท
เจ็ดแสนแปดเนี่ยนะ
ใช่
กับฟังก์ชันขนาดนี้เนี่ยนะ
ใช่
อย่างเลิศ
อ่ะ
พี่ได้รุ่นเริ่มต้นพี่ก็มีความสุขแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อีกตัวหนึ่ง อ่ะ
อ่ะอีกรุ่นหนึ่งนะคะของพี่บ้าง เอช อี วี Premium ค่ะราคาอยู่ที่ให้ถ่าย
อืมเก้าแสน
ยังสิคะอ้าวไม่ถึงพรีเมียมนะ
ยังไม่ถึงเหรอ
แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะปรบมือ
โอ้โห สุดเลยสุดเลยค่ะ
มีให้เยอะกว่านี้อีกไหม
มีสิ
ว่ามา
ตัว Luxury มาดูกันกับ
จ้ะ
เอช อี วี Premium Luxury
อืม
ราคาอยู่ที่
ที่
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เดี๋ยวนะไม่ถึงเก้าเหรอ
ไม่ถึงเก้าไม่ถึงล้าน มันเป็นยังไงล่ะ
เอ้ยพี่เอาตั้งแต่รุ่น Smart แล้ว
เฮ้ยพี่น้องว่ามันพี่อันนี้มันเหมือนมันเกิดมาเพื่อน้องอะ
ใช่ไหม เอาอีกละมันเกิดมาเพื่อแกทุกรุ่นแหละนะพี่สังเกตนะตั้งแต่ Fortuner ละ
ก็ถึงบอกไงเราต้องมาลองพอมาลองปุ๊บแล้วเราได้รับคำปรึกษาดีๆจากพี่ๆที่ปรึกษาการขายเนี่ย
อืม เอ อ อ่า
ใจมันจะไปเกินเลย
OK
อืม
งั้นไปจองกันเลยไหม
ค่ะ
จองได้เลยนะคะวันนี้ที่โตโยต้าเชียงใหม่ทุกสาขาแนะนำว่ารีบๆจองกันเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องของการทดลองขับเนี่ยเดี๋ยวเรามานัดวันกัน
ติดตามทางหน้าเพจ
ใช่ใช่หน้าเพจของโตโยต้าเชียงใหม่ได้หรือว่ามา
อ่า ใช่ค่ะ
นัดวันทดลองกันกับน้องๆที่ปรึกษาการขายได้เลยแต่ที่อยากจะเน้นย้ำคือให้รีบเข้ามาดูโฉมแล้วก็มาจองก่อน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
จ้า อ่ะสวยมากเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถรุ่นนี้
อ่า
Toyota Cross สวยไหม
ใช่ ดีมาก
เหมือนที่พี่นำเหนอไหม
ดีมากล้ออัลลอยสิบเจ็ดนิ้ว
ใช่แล้วก็ระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในคือครบทุกอย่าง
อืม ใช่ ครบทุกอย่างจริง
เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วรถคันเล็กๆแต่เป็นอะไรที่มันได้อ่ะพี่ชอบตรงไฮบริดด้วย
มันมันครบหมดเลยอ่ะ
ใช
แล้วราคาไม่ถึงล้าน
่ แล้วราคาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ
เริ่มต้นอยู่ที่อ่าแปดแสนเก้าเออเจ็ดแสน
แปดแสนอะ ใช่เจ็ดแสนแปด
อ่า
ประมาณนี้นะคะซึ่งตอบโจทย์คุณมากๆเลยใครที่กำลังมองหารถ
ใช่
เอส ยู วี นะคะที่มีขนาดย่อมๆ
ค่ะ อืม
สามารถขับขี่ในเมืองได้สามารถใส่ของจุของได้ตามความต้องการของคุณคันนี้ตอบโจทย์คุณมากที่สุดในโลกที่บอกเลย
ใช่ ใช่เลยนะคะ
นะคะไปสัมผัสกันได้เลย
ใช่แล้ว เอาละค่ะ
จ้า
ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ที่ติดตามรับชมรับฟังพวกเราสองคนเนาะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันกับเสื้อกันฝนของเรานะคะ
ใช่แล้ว <laughs> เราเปิดได้ไหมทีมงาน
เดี๋ยวนะ ขอขออนุญาตนิดนึงนะคะผมเนี่ยมันอาจจะเรียบแปร่ไปนิดนึง
ขออนุญาตนะ ได้มันได้อยู่
ไม่ไหวแล้วไง
อืมมันได้เพราะเหงื่อพี่ก็
ร้อนไง
<laughs> เม็ดเม็ดแล้วนะ
บอกแล้วไงถ้าเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงิน
เอ เอาละค่ะก็ติดตามรับชมกัน
อ่ะ
อี พี หน้าด้วยนะคะ ว่าเราจะพาไปที่ไหนแล้วก็พูดถึงเรื่องอะไรด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยกับการอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ติดตามรับชมตลอดนะคะเกือบเกือบสามสิบนาที
อ่า ค่ะ ใช่แล้ว
จ้า
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาทดลองขับทดลองดูกันได้ แล้วก็มีพี่ๆที่ปรึกษาการขาย
ใช่ค่ะ
รอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่นะคะ
อ่า
ที่นี่นะคะเรามีทั้งหมด เจ็ด สาขาด้วยกันกับโตโยต้าเชียงใหม่ค่ะ สำนักงานใหญ่มหิดลค่ะ
ที่ไหนอีกจ๊ะ
สาขาสี่แยกไฮเวย์
เลิศมากมีไหนอีก
สาขาสันป่าตอง
อ่า
ไกลแหมน้อย สาขาจอมทอง
แฮมน้อย
สาขาลำพูนแยกเหมืองง่า
ไกลไกล
สาขาฝางค่ะ
แล้วไปไหมสาขาฝาง
ไป
ไป
ธันวาเจอกันแน่
เนี่ย
ประกาศแล้วนะ
ถามน้องเขาหรือยังว่าเขาจะไปกับทีมงานเขาจะไปกับเราไหมถึงเวลาไปฝางคนเดียวแล้วก็เออเอเนอร์
ประกาศ ประกาศ เออเออ
อืม เดี๋ยวเจอกันธันวาฝางใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะและสำหรับใครนะคะที่ยังไม่สะดวกเข้ามาที่โชว์รูมนะคะก็สามารถติดต่อได้กับเราหลากหลายช่องทางเลยนะคะศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า กับหมายเลขโทรศัพท์ของเราด้วยนะคะแล้วก็สามารถเข้าไปดู Toyota Yaris Cross อ่ารุ่น่นี้ได้เลยนะคะทาง
ใช
Facebook Fanpage นะคะ Toyota เชียงใหม่พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พี่แอม
จ้ะ
ฝนจะมาอีกแล้วดูดิ
มืดพี่ว่าวันนี้ทั้งวัน
ใช่
จริงๆทั้งวันแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมกำลังจะออกมาทำงาน
อืม อืม
ฝนมาเลย
มาเลย
แล้วก็มั่นใจเลยว่าฝนจะหยุดตก
กันเนี่ย ใช่แล้ว
ปรากฏว่า ฉ่ำ
ช้ำเลย หมายถึงตัวน้องช้ำเลย แล้ววันนี้ไปก่อนดีกว่า
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้พี่ก็ฉ่ำเหมือนกัน
ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูรถกันพี่
เออ OK ป่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟัง
จ้า
ว่าจะมีอะไรดี
OK
วันนี้ไปแล้วนะคะแคสเปอร์ค่ะ
เอ้ยสโลแก
สโลแกนก่อนอะ
นเอ ออ่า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 สโลแกนของเราโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุ
อะ ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุ
ณ
ณ
วันนี้ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 ไหว้พระจ้ะไหว้พระดีมาก
ไปเราไปดูเราไปดูรถกันดีกว่าพี่ ค่อยๆเดินเดี๋ยวลื่นนะ เพราะพี่ก็แก่แล้วนะไอ้ไป
อ่ะงูหัวเข่าฉันยังโอเคนะ
อ่า
อ่ะไป